เด้อ
โดย
อืมเบิ่งแยงกันนั่นแหละอย่าให้อย่าผิดอย่าเถียงกันกินกันอยู่นำกัน นี่ก็มีครบเบิดแม่นสิเป็นน้ำน้ำก็น้ำประปาน้ำก็ได้เสีย
โดย
น้ำก็มันก็บ่เกินเดือนละสี่ห้าสิบบ่ฮอดหรอก สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเวิร์ดสุขุสู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสวนซื่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ่อสาวนวลมานี่ก็อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเนาะบรรยากาศรอบเช้าก็สิออกแดดๆร้อนๆเนี่ยพ่อแม่พี่น้องอ่าช่วงนี้มันก็คือว่าแหละเนาะเปลี่ยนแปลงฤดูหรือว่าเดือนพ่อแม่พี่น้องมันก็บ่คือกันอ่าทางน้องตองเพิ่นก็มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามาฮอดแต่เช้าดีเลยพี่น้องแปดโมงกว่าๆเนาะอืมเอ้าสบายดี
สวัสดี
ป้ามาฮอดมาถึงเฮือนเอื้อยจึกเลยเนาะเพิ่นมาเทื่อหนึงแล้วก็มื้อนี้พ่อพี่น้องเพิ่นก็จื้อเนาะมากันสองคนนี่ล่ะวะอันเอื้อยวานเด้
แต่ว่าออกทานก่อน
ขอทานก่อนโอ้ขอทานก่อนแล้วเพิ่นสิมานำดัง
โดย
กินข้าวกินน้ำกันแล้วแหละ
โดย
กินกับหยัง
<laughs> ตีนไก่
ฮะแกงไก่
โดย
โอ้กินอาหารแซ่บแท้เนาะมาจากมากันจักโมงนี่ถึงมาฮอดไวแท้
มาแต่หกโมง
หกโมง
โดย
ว้าถือว่าไวเติบเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีเอาเสื้อเอาแพรมานำบ่
โดย
รถน่ะเปลี่ยนหยังแน่
เป็นตา
เปลี่ยนตาเท่าไหร่น่ะ
บ่จักแล้วหมดอันนั้นล้านล้านสามแสน
ล้านสามแสนโอ้ก็ไปติดตามรับชมเนาะสาวน้อยก็ต้องไปฝากน้องอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหางานให้เพิ่นแล้วก็สิพากันออกพุ่นละเซโนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตลาดเซโนโอ้ยเนาะอันนี้ฮอดเบิดล้านปลายผู้เพลงรถก็ถือว่าหนักอยู่เด้เนาะโอ้เปลี่ยนตามันโยมันหมุนแฮงอะดีรอเฮ้ยเปลี่ยนแต่ตานี่ล้านปลายฮะกับคาวิวบ่เออคาวิวเปลี่ยนใหม่อ่ะเพิ่นก็เตรียมเสื้อผ้าแพรเตรียมมาสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องจั่งใดจั่งใดก็สาวน้อยก็สินำหน้าหรือพาเพิ่นไปเฮ็ดเนาะพอได้มีอาชีพติดตัวทำมาหากินต่อไปอีกเดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่ที่บ่อนน้องสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่นเด้อพี่น้องเลยมาพาพี่พาน้องตองน้องเบลมาแล้วตองตองมานี่ดู เป็นจั่งใดเบลใกล้เฮ็ดไร่อยู่บ่ลองเบิ่งเด้อเพิ่นเดือนละสองล้านเพิ่นให้น่ะอยู่นำเพิ่นนี่แหละเพิ่นใช้หยังก็ไปเพราะว่าเจ้าไปพิเศษเจ้าสิได้เงินพิเศษได้บ่แม่นเฉพาะเงินเดือนเพราะว่าเงินพิเศษกับเงินเดือนก็สิตกสองสามล้านบ่จักได้ว่าเจ้าเก็บได้หั้นน่ะเด้อตองเด้มาอยู่โฮมพี่มาอยู่โฮมพี่เจ้าว่าแนวใดเจ้าน่ะหือเดือนล้านสองแต่เจ้าว่าอยู่กับผัวเมียบัดนี้เจ้าเบิ่งเพิ่นเบิ่งงานเจ้าก่อนบัดนี้เจ้าถามเพิ่นถามเจ้าว่าบ่ฮู้เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้บาดถ้าเจ้าเฮ็ดได้เพิ่นสิให้เลยซ้ำว่าเบิ่งงานเพิ่นขึ้นให้อีกได้นี่เด้เงินเพิ่นแต่สามล้านแปดเพิ่นเด้เดือนมีนามันก็บ่ได้แม่นใหญ่โตปานใดทำความสะอาดถูบ้านซักเสื้อผ้าล้างถ้วยล้างบวงปัดกวาดเรือนชานนั่นแหละบ่เคยเฮ็ดติซะซุมเจ้าเออถ้าว่านั่นก็ผัวบอกเมียเด้อไปแนวใดก็พุไปเบิ่งห้องเช่าก่อนเด้อสิพาเจ้าไปพักห้องเช่าก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเบอร์โทรกับเพิ่นเอาไว้เด้อเด้เดี๋ยวโทรหาเด้ออ่ะก็ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาทางร้านเฮียเพิ่นก็รับเอาทางสองผัวเมียเนาะสนวนก็ดีใจพี่น้องก็ถามบ่อนเดียวได้เลยพี่น้องก็เพิ่นก็ขายทางอุปกรณ์เนาะแต่ตอนเว้าลงไปก็สนวนก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องฟังนำกันพี่น้องเพราะว่าทางเฮียเพิ่นก็ย้านบ่อยากเข้ากล้องเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเจ้าของร้านเนาะโดยโดยอ่ะจังใดก็เอื้อยสิพาไปเบิ่งห้องเช่าปะงานการก็ได้ตกลงกันแล้วโอเคแหละปะสบายดีแม่สบายดี
เจ้าเจ้าสบายดีสบายดี
โดย ก็คือ
เจ้า
อ่าทางเฮานี่เป็นทีมงานซูเปอร์ YouTube เนาะ
เจ้าเจ้า
รู้จักอยู่บ่แม่ซูเปอร์ YouTube จักบ่
<laughs> เจ้า
บ่จักเจ้าบ่ได้เบิ่งว่าสายบุญ
ยังบ่ได้ยังบ่ได้ยังยัง
โอ้ โดยก็คืออ่าอันนี้ก็สิว่าเป็นน้องฮักน้องหยังก็ได้เนาะเพราะว่าดึงเคยเพิ่นระยะปีหนึ่งแล้วแม่เอ้ย
เจ้า แม่นแม่น
แล้วก็ถ้าว่ามาผากเพิ่นแล้วก็ผากนัวอ่าผากเนื้อผากโตเพิ่นนั่นแหละ
เจ้าเจ้าเจ้าบ่เป็นหยัง
เออผากเพิ่นนั่นแหละบางเทื่อมันก็บ่ฮู้หยังหั้นนะ
เจ้าเจ้า
คนก็ บ่มักปากมักเว้าปานใด
เป็นหยัง แม่นอยู่นำกันก็ได้สบายอยู่ดอกบ่เป็นหยังล่ะ
บื้อๆใบ้ๆดอก แม่นแม่น
เจ้าเจ้า
ก็ได้ได้ก็ให้แม่ผู้ใกล้ได้เบิ่งแยงเขาแหน่
เจ้าเจ้าเป็นอะไรก็ยินดีต้อนรับมาอยู่นำได้บ่เป็นหยัง
เนาะ โดยโดย ก็คือเฮือนนี่อ่าถึงเดือนแหละจ่ายห้าแสนเนาะแม่เนาะ
เจ้าเจ้า
ถือว่าเดือนละพันบาทเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยโดยโดย
แต่เฮือนลุงบ่แม่นเฮือนสุข่อย
โดยเฮือนลุงแต่ว่าเจ้าเป็นญาติเพิ่นชื่อเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้าเป็นน้องไผ่
โดยน้องไผ่โอ้โดยโดยโดยกระทั่งน้องตองน้องบิวโอเคตกลงปลงใจเนาะพี่น้องก็เพิ่นก็สิมาอยู่ห้องเรือนเช่าว่าซั่นซะอ่าก็
เจ้าเจ้า เอออันนั่นน่ะน้าสาวนี่สิมา
มันก็สะดวกสบายแหน่หน่อยหนึง
อยู่เฮือนลุงเสิร์ชลุงเสิร์ชมาแน่จ้ะ
แบบอิสระเนาะ ทางนั้นก็เจ้าเข้าพักผ่อนเลยแล้วก็แล้วทางอ่าเจ้าของร้านเพิ่นโทรไปเฮ็ดเวียกก็ไปเลยมื้อนี้น่ะเออมันก็บ่เมื่อยดอก ซื้อหมวกซื้อหยังใส่หมวกมีบ่เตรียมพร้อมมาเบิดแล้วบ่อุปกรณ์ เสื้อผ้าแพรเด้
มีเสื้อ ของข้าวของของเมียอยู่กัน น้ำไฟก็มี
โดยโดยสะดวกสบายเนาะแม่เนาะมีหยังครบเบิดเนาะ
เจ้าเจ้า เจ้ามี
โดยโดยโดย
อยู่เป็นกันเองบ่เป็นหยัง มีแนวใดก็
โดยโดย
ขาดตกบกพร่องก็ถามบ่เป็นหยัง
แม่นถามทางแม่เพิ่น
แม่น
ว่าเจ้าสิอยู่นำเพิ่นหั้นนะ
อยู่ก็ได้ลูก แม่นแม่น
อืม
สะดวกสบายอยู่ดอกมันแคมทาง
ตกลงว่าอยู่เนาะ เบลเอ้ยโดย
ไปมาก็สะดวกใกล้ตลาดตะแลง
ตลาดนี่เดี๋ยวเจ้าปักเครื่องไว้นี่เดี๋ยวเอ้ยสิพาไปเบิ่งตลาดแดงนี่มันใกล้ชุมเจ้าไปซื้อกินซื้ออยู่ก็อยู่นี้
แม่น บ้านบ้านบ้านมาแต่ทางไหนนี่นะ
สลีปากกล้วย เมืองจำพรเก่งเกาะ
มาใช่ โอ้มาแต่ทางนั้นไป
แม่น
เข้าไปกันที่ก็ได้
ไปไปเข้าไปเฮือนก็เลยก็ได้ไปอ่าก็โอเคแม่พี่น้องสาวนวลก็ได้มาหางานให้ทั้งน้องตองน้องบิวเนาะแล้วก็หาห้องเช่าหรือว่าเฮือนเช่าเป็นหลังเลยให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็มีดินมีรอนก็แบบว่าเพิ่นได้อิสระแบบเฮือนซ่านบ่มีไผอยู่หั้นแหละเพิ่นก็เลยให้คนเช่าพ่อแม่พี่น้องก็เงินเดือนก็อ่าถึงเดือนห้องค่าเช่าเฮือนเนาะค่าเช่าเฮือนเป็นหลังหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องก็เดือนละพันบาทเนาะจำนวนเงินกีบก็ห้าแสนกีบพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าธรรมดาก็บ่แพงปานใดเนาะ ก็แบบอิสระของเฮาหั้นแหละพี่น้องไปอยู่ห้องเช่าบัดหลายผู้หลายคนอ่ามั่วสุมเสียงซุมแซวมันก็สิบ่คักคือเฮาอิสระอยู่เรือนอ่าแบบเป็นเรือนหั้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็สาวน้อยก็พาทางน้องตองเพิ่นเนาะมาเช่าห้องอยู่ในพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จังไดจังไดก็สาวน้อยก็ช่วยน้องได้ส่ำนี้เนาะก็เพิ่นก็หลายสิ่งหลายอย่างหั้นแหละก็เลยหางานหาการให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมีอาชีพติดโตก็ลองลุ้นกันต่อไปว่าสิเพิ่นสิอยู่ได้ส่ำใดโอ้หลังบักใหญ่เนาะหลังใหญ่มาเลอะเทอะนี่บ่ได้น้อยได้นี่นะตามสิอยู่เอ้าคืออันเปิดประตูไว้สินะเออบ่ได้ปิดเนาะเออโอ้หลังใหญ่ดีกว้างก็กว้างอ่านี่พากันอยู่นี่แล้วก็หลังจากหันก็ก็ออกไปเฮ็ดเวียกนี้มันใกล้เนาะง่ายแหละดีแล้วล่ะอยู่ใกล้สินะไปหาใช้ได้ยากอยู่เด้
ย่างไปนี่แหละ
อ่า
นี่ยังว่าคนคนบ้านเดียวกันเนาะ
เออ
เข้ามาไหม โอ้หลังบ่ใหญ่ๆโพ
หลังบางใหญ่ท่านอยู่
ดเด้อ
ทำสิอยู่ให้น้ำเจ้าเป็นเจ้า อ๋อเฮ้ยเนาะ เป็นใจเอาแหละเห็นงานเหตุการณ์กะสู้ทนเอา จะได้มันสิรอดชีวิตเจ้าของค่ะ เออเด้เตือนอยู่ พามาเนี่ยนำเฮือนชานบ่อนอยู่อาศัยพี่เนาะ บ่มีพื้นมีไฟเรียบร้อย
มีเรียบร้อย
อืม มีหยังขัดข้องก็ไปหาทางลาว
อยู่ สว่างเสวย
โอ้ยเกลียดมัน
บ่ละบันเอาอยู่แล้วแหละ
แม่นแม่น
หลังใหญ่
หลังบักใหญ่ส่ำเฮือนเจ้าของโลดเด้
แม่นะ
บ่ได้ถือได้ว่าห้องเช่าเป็นเฮือนเด้
แม่เลย
<laughs> อ๋อตัวนี้บ่ได้คั่นห้องให้เป็นรวงเลยเนาะ
บ่บ่ได้ขาดนี่นอนที่
เออ
ผู้ชายนอนที่เลยสบาย
กวดมุบัวระบัดเอาโลดแหละซุมเจ้าก็ได้
บ่ละบันเอานะ
เออ ถือหยังแหน่มามื้อนี้น่ะ ผ้าห่มผ้าปกมีอยู่บ่
มีก็ไปเอาเลยอยู่เฮือนข่อยก็
บ่มี
มีผ้าห่ม
มีผ้าห่มบ่ ผ้าห่มบ่มีบ่
เออเอาน้ำเมื่อยก็ได้บ่ยากดอกมันบ่อึดผ้าห่มตลอดมี
เออโดยโดยผู้
เอาอยู่เฮือนก็ได้เอาโลด
ก็บ่ซื้อกระเป๋าแสกใหญ่มาโลด หมวกอันน่ะมุ้งม่าน
ได้มุ้งมีอยู่น่ะ
ฮะ
เออเอาอยู่เฮือนมาก็ได้ไปเอาโลด
มุ้งมีอยู่แต่ว่า
เดี๋ยวไปแล้ว
อืมมุ้งมุ้ง แต่ว่าต้องเอาถอดเอาไปซักก่อนได้อเฮ้ยมันก็แห้งไวดอกมุ้งอ่ะ
แม่น
อืม มันอยู่ฝุ่นเด้
ฝุ่นปูนนี่แหละมันในปูนนี่แหละ
น้ำใช้เลย ต่อมาแต่นั้น แต่จ่ายเองคือว่าได้เพราะว่า น้ำเพื่อนนั่นบ่มีไฟใช้
น้ำประปานี่น้ำประปา
โอ้อาๆ
มีแต่ว่าเดือนมากระจายเอง
เอ อๆๆบอกเขานี่นำเขา
แม่น
เสียหน่อยเสียหน่อยเสียหลายเสียหลายเลย
แม่นใช้หลายก็เสียหลายอันนี้ใช้น้อยก็เสียน้อย
บ้าน แม่น
ก็แบบอันนำเรือนเราแหละเนาะ
แม่น
ใช้ไฟฟ้าเนี่ย
มีแต่ฮอดยามมื้อเดือนอะไรเนี่ยซื้อค้างให้เขา
แม่นแม่นต้องจ่ายคุเดือน
บัดนี้น้ำประปาก็คนละเหือนเด้น้ำประปา
หือ แม่นถ้าบ่จ่ายเขาตัดเดะ
ไฟตัวก็มีมีแต่ยอดมื้อเดือนละที่ค้าง
ม่วงสุกเลย
ค่าไฟก็จ่ายบัดค่าน้ำประปาเขามาเก็บกระจาย
แม่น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 
เขาเอ็นบินให้ดอก
แม่นต้องจ่ายคุเดือนอันนี้นะ
แม่น
คือกันแบบเราใช้จ่ายแบบค่าไฟค่าฟืนนี่แหละอันนี้น่ะ
เอาอยากสะอาดเขาก็ปัดกวาดเอาเลยนำมันนี้กันสบาย
แม่นแม่น บัวระบัดเอาใบไม้ใบตอกมื้อใดว่างๆแบบเลิกงานเลิกการมาแล้วก็กวาดให้เพิ่นบัวระบัดให้เพิ่นแหน่
ไฟนะมันทำใส่
บ่แม่นอยู่ซื่อๆในโกนเกลี้ยงในโกนบ่ได้เดะ
ไปปลูกผักกับปลูก
อันนี้
ผูกม่วงก็บ่แม่นสุกแล้วพุ่นน่ะมันก็หลายนึง
โอ้มะม่วงก็มีพู้นน่ะ
แม่
นี่ยาปลูก
เออ
มันหล่นในหลังคาน่ะพุ่นน่ะมันก็หลายหน่วยนึง
แต่ว่าเจ้าเดียวเนาะเฮือนหลังนี้กับหลังนี้เนาะ
เออบอลคนละเจ้านะของอาอันนี้
บ่
ของลุงนี่
ของลุง
เอ
คนละหลังกินโลดจะกินกันแค่นี้มีเดี๋ยวกินกันกินกันนะ
อ มีแต่เฮือนคนบ่อยู่เนาะเสียดายเด้ข้อยเสียดายเฮือนนั่น
เฮือน ผู้ใดก็คนเฮือนหน่อยอันคนหน่อยนะเฮือนเรามีแต่เฮือนใครก็บ่มีผู้อยู่
อืม แม่นแม่นแม่น มันก็เศร้าหมองเด้คนบ่อยู่เนาะ
เฮือนไผเฮือนมัน
มีเตียงไปหามาเตียงมันก็ได้มานอน
เตียงก็เตียงอันนั้นก็ได้
โดยโดยโดย
หามาเตียงไว้
แล้วเตียงอันนั้น
อยู่เพิ่นว่าอยู่เพิ่นเว้ากันแหละ
ปลาห่มม่วงได้จังคักเนาะ
<laughs> มันเย็นบ่
อืม
แม่เลยเขียนเฟซใช้นะดิ
เออแล้วก็ถามมีหยังก็ขัดข้องก็ถามเพิ่น
ห่มม่วงกับข้าวกับข้าว
อืมเพิ่นก็ดีอยู่เด้ เว้าส่ำนี้แล้ว น้ำใจคนเฮา
สะดวกสบาย หามาได้ว่าสองคน
อ่ะสาวนวลก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็หางานหาการให้ทางน้องเพิ่นเลยได้บ่อนอยู่บ่อนเช่าได้ก็เลยโล่งอกแหน่นิดนึงพี่น้อง อ่าจังใดจังใดนี่ได้ น้องเพิ่นก็โทรหาเอื้อยตลอดเนาะว่าอยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าพี่น้อง ได้จังใดก็สละเวลาเวลามาหามาเบิ่งให้สาวนวลกันเลยเนาะ เฮ็ดได้ใด อยากนอนก็นอนอยากนั่งก็นั่งแล้วแต่ เอาเข้าให้ เตียงใหญ่คักอะดีเนาะ โอ้ใหญ่คักอะลีเตียง เอาไปคาก่อนได้บ่ก็ใส่ไผเพิ่นได้
นางเอามวยมาปัดก่อน มวย
โอ้ใหญ่คักอะลีเตียงกะ อ่าบัวระบาดจัดห้องอยู่ห้องนอนให้พี่น้องสาวนวลก็ หลังจากนั้นก็สาวนวลก็สิออกไปเวียกไปงานเนาะตอนนี้ก็สิบโมงก็สิบเอ็ดโมงแล้วพ่อพี่น้องเนาะรอทางเขาน้องตองเพิ่นจัดโต๊ะจัดตั่งเตียงเข้ามาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นก็สิได้ อ่า ไปเวียกไปงานต่อพี่น้อง ระวังมือระวังมือ
บนข้างนี่แหละ ไอ้ข้างนั้นเอาขึ้นก่อนข้างนี้เอา ถ้าบนเตียงมันจืด
บ่จื้อบ่บ่จื้อผัก
มันจะยืดแต่ด้านเป็น
อ่า หลันแป้น
จะเรื่องแรกอยู่ ไว้เรื่องมือ
มีก็มีเสียมือออกเลย เอามาครับ
ผมยังวิทย์เพราะว่าพลังแรง
โอเคได้แล้วได้แล้ว ตั้งใจเฮ็ดเวียกเด้อถึงเดือนแหละสมมุติที่ยี่สิบเจ็ดนี่เจ้าจื้อจดไว้เด้อที่ยี่สิบเจ็ดที่ยี่สิบเจ็ดเอาเงินให้เพิ่นได้ค่าเฮือนเด้อห้าแสนตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน สู้ทนนำเวียกหั้นแหละซะก่อนเด้อถ้าว่าเอออยู่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้แล้วเวียกนี้ เจ้าก็เข้าไปตัวเมืองมันสมัครหลายๆอย่าง เข้าไปถามด้วยตัวเองก็ได้เด้อ เออดึงเคยหมู่คู่นำแหน่เฮ้ยบื้อๆใบ้ๆได้ เจ้าก็มาเกะไกลหาทางอื่นเจ็บไข้เฮ็ดได้สะดึงเคยหมู่ไปเว้าคุยกัน มีหมู่มีหยังทักไปโลดมาแต่บ้านได้เฮ้ยสิฉันก็มาแต่พุ่นแต่พี่เว้าต่อไป เด้อ
โดย
อืมเบิ่งแยงกันหั้นแหละอย่าให้อย่าผิดอย่าเถียงกันกินกันอยู่นำกัน นี่ก็มีครบเบิดแม่นสิเป็นน้ำน้ำก็น้ำประปาน้ำก็ได้เสีย
โดย
น้ำก็มันก็บ่เกินเดือนละสี่ห้าสิบบ่ฮอดหรอก เดือนหนึ่งมันก็เฮิงเติบเด้ อืมแต่ก็อยู่นำเพิ่นมีหยังเจ็บไข้ลูกลูกเมียผัวเปลี่ยนก็แล่นไปหาเลาเด้อเราก็ดีอยู่คือเอื้อยเว้าหั้นแหละตั้งมุกตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ส่ำเรือนเจ้าแล้วเด้นี่ แต่บ่แม่นห้องเช่าแล้วเด้เนี่ยอยู่แบบสบายอิสระเด้นี่เนาะแม่เนาะ โดย มันแบบเฮาแบบเบาหูเบาหางอยู่ในห้องแบบว่าจักอิหยังอิหยาสับสนจักลูกน้อยลูกไห้แล้วมันหลายอย่างเดะ เด้อ
โดย
คือเอื้อยแนะนำหั้นแหละแนวใดก็พยายามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้มันได้ซะ หาให้ได้ได้เอื้อยก็เบิดความสามารถได้ได้ เด้อ
โดย
ช่วยเจ้าปีหนึ่งเด้ แม่นบ่ อือบัดนี้ให้พ้นให้ผ่านจ้ะ อืม ก็ได้รับได้ดีกับชุมเจ้าหั้นแหละเป็นมงเป็นใจเอา แนวสิได้สิมี
มามันกวาง
แม่น
ไข่กันเครื่องกว้างอยู่สบาย
เด้เพิ่นว่าปลูกต้นผักต้นหญ้าก็ได้ถ้าเจ้าดุเจ้าขยันค้ำมาขุดดินปลูกผักส่งตลาดก็ได้มันใกล้เมืองอยู่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้
แม่น ดุนำมือนำตีนเราเองแหละน้ำใจเราเองแหละอยากได้ก็เฮ็ดเด้อ หนักหนาส่ำใดก็บืนสู้ อือลูกเต้ายังบ่มีสะดวกสำบายอยู่ส่ำนี้นะ แนวใดก็พยายามคือเอื้อยเว้าหั้นแหละเด้อ
โดย
เอาแนวใดเอื้อยก็สิได้ไปก่อนได้บัดนี้นะสิบเอ็ดโมงยังได้เด้นี่
โดย
เออไปเวียกก่อนเด้อก็ได้
เอ้น้ำไหลละ ไปเบิ่งพ่อบางอย่างไม่ลงในโตไว้
เด้อเอาสบายดีล่ะสบายดี
สบายดี
โดย อ่านี่ก็คือเฮือนที่น้องตองนี่ก็น้อง อ่าอิหยังสาวนวลก็บ่จื่อชื่อผัวเพิ่นเนาะมาอยู่นำกันพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็หาให้แต่ว่ามันบ่เป็นแม่นห้องเช่ามันเป็นเฮือนเป็นหลังเลยเนาะอยู่สองผัวเมียแต่ค่าเช่าเพิ่นก็ใจดีอยู่พ่อแม่พี่น้องก็ยังบ่ได้เอาเนาะเพราะว่าทางน้องบ่มีเงินแต่ก็อีกอย่างก็ อ่าเพิ่นก็ให้อยู่ในงบอ่าหนึ่งเดือนก่อนแล้วค่อยจ่ายเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าเนาะทางน้องก็ก็ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องรถรางสาวนวลก็แนะนำให้ส่งมาได้ขี่ก่อนเนาะเพื่อความสะดวกสบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไสมาไสเจ็บไข้ไออุ่น ไปซื้อถือซื้อยาเนาะเอาก็อ่าพึ่งพาอิงหมู่ทุกอย่างมันก็บ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องก็ต้องพึ่งพาตัวเองแน่เนาะในใดก็โดย อ่าก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องสาวสาวนวลก็แนะนำน้องเนาะให้ อ่าทำมาหากินหรือว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขยันขันแข็งกันเพื่อว่าอยู่ความอยู่รอดเฮาแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าคุมื้อนี้อิหยังอิหยังเฮาก็ต้องได้ซื้อได้แลกพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทางเพิ่นก็อยู่สองผัวเมียก็แบบอยู่เรือนเป็นหลังเบิกใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดีใจนำน้องพ่อแม่พี่น้องก็ทางเพิ่นก็บ่ได้พาเอาเงินอ่าเข้าห้องค่าเช่าหรอกก็ถึงเดือนแบบกำหนดวันที่ยี่สิบเจ็ดคือเดือนนี้เนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดก็เดือนหน้าวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ได้จ่ายเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง อาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟต้องเสียเองอยู่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ไสก็โดยก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็มาถามทางอ่า เพิ่นรับงานก็เพิ่นก็เอาพอดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ได้ไปไสหลายพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ใกล้ๆพ่อแม่พี่น้องนี่ก็คือเรือนเช่าอ่าไปหั้นก็อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่บ่ได้เสียน้ำหมูน้ำมันไกลแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาก็แล้วแต่ทางน้องเพิ่นสิอยู่ได้บ่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่าลุ้นกันต่อไปอีกพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี